สอนการสมัครสินเชื่อพรอมิส พร้อมรับเงิน 30,000 บาท เงินเดือนน้อยก็กู้ได้ อีกหนึ่งข่าวสารดีๆสำหรับในช่วงนี้ ใครที่ต้องการใช้เงินด่วน แต่มีอายุงานน้อย หรือเงินเดือนต่ำ ทำให้การขอกู้สินเชื่อจากธนาคารต่างๆ เป็นไปได้ยาก ไม่ว่าจะขอมากี่ธนาคาร ก็โดนปฏิเสธมาหมด วันนี้เราจึงมีอีกหนึ่งสินเชื่อพร้อมใช้สำหรับคนที่เงินเดือนน้อย และอายุงานน้อย มาฝากไว้เป็นตัวเลือกกันค่ะ สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล กู้ยืมเงินได้ อนุมัติภายใน 1-5 วันทำการ กู้เงินดอกเบี้ยถูก ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ทำพรอมิสให้เป็นสินเชื่อที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจำนวนมาก ลักษณะเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคล ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน คิดดอกเบี้ยตามจำนวนวันที่ใช้จริง แบบลดต้นลดดอก สามารถชำระขั้นต่ำ จะจ่ายน้อยจ่ายมาก ก็สามารถทำได้ตามต้องการ สามารถกู้เพิ่มใหม่กี่ครั้งก็ได้ ภายในวงเงินสัญญา หรือขอเพิ่มวงเงินได้เมื่อมีความจำเป็น สามารถปิดบัญชีก่อนกำหนดได้ โดยไม่ต้องเสียค่ายกเลิกสัญญา ใครสนใจไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ รายละเอียดสินเชื่อ 1. ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกัน 2. สามารถกู้เพิ่มได้ แม้จะยังไม่ปิดบัญชี 3. ปิดบัญชีก่อนกำหนด ไม่เสียค่ายกเลิกสัญญา วงเงินสินเชื่อ 1. สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนต่ำกว่า 30,000 บาท วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 2 เท่าของรายได้ต่อเดือน 2. สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาท วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ต่อเดือน หรือไม่เกิน 300,000 บาท คุณสมบัติผู้สมัครสินเชื่อ 1. มีอายุ 20 ถึง 64 ปี 2. เป็นคนสัญชาติไทย 3. เป็นคนที่มีรายได้ต่อเดือน 6,000 บาทขึ้นไป 4. อายุการทำงานปัจจุบัน 5. พนักงานรายเดือนในการสมัครสินเชื่อต้องมีอายุงาน 1 เดือนขึ้นไป 6. พนักงานรายวัน สัญญาจ้าง อายุงาน 6 เดือนขึ้นไป 7. มีที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการ และ 8. มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ง่าย ขั้นตอนสมัครสินเชื่อบุคคล พรอมิส ขั้นตอนการสมัครมีอยู่ 2 แบบประกอบด้วย สมัครแบบออนไลน์ และเดินทางเข้าไปสมัครด้วยตัวเอง วิธีสมัครแบบออนไลน์ เริ่มแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ พรอมิส จากนั้นกดที่สมัครออนไลน์ จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบ โดยข้อมูลต้องเป็นความจริง จากนั้นอ่านข้อตกลงอย่างละเอียดแล้วกดตกลง ตรวจสอบข้อมูลให้ครบ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้ว ท่านก็แค่รอการติดต่อกลับมาจากทางสินเชื่อบุคคล พรอมิส หรือหากท่านไม่ได้รับการติดต่อกลับ กรุณาติดต่อ call center 1751 ค่ะ วิธีที่ 2 เดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง ใครที่สนใจกู้ยืมเงิน สามารถเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองได้ทุกวันทั่วประเทศ สะดวกจุดไหนไปจุดนั้น เพราะ พรอมิส มีจุดบริการให้คุณเลือกมากมาย หากอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ก็มีสาขาติดรถไฟฟ้า BTS และ MRT เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง หากใครอยู่ต่างจังหวัด ก็มีสาขาในเขตตัวเมืองทั่วทุกภูมิภาคในหลายจังหวัด เพื่อครอบคลุมการให้บริการ ค่าธรรมเนียม 1. ค่าธรรมเนียมแรกเข้า ฟรี 2. ค่าธรรมเนียมรายปี ฟรี อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่อปี สูงสุดไม่เกิน 25% วันที่เริ่มคิดดอกเบี้ย คำนวณดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ได้รับเงินกู้ ค่าติดตามทวงถามหนี้ ค้างชำระตั้งแต่ 4 วันจนถึง 30 วัน คิดเป็นจำนวน 100 บาท ค่าชำระเกิน 30 วัน คิดเพิ่ม 100 บาท และตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปจะคิดเพิ่มอีก 100 บาททุกๆ 30 วัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ